เมื่อไหร่ที่เรายึดความคิดเห็นของเราว่าถูกแตกต่างกันจากการปล่อยวางคือการไม่มีอะไรเลยจริงๆคือไม่โกรธไม่ทุกข์ไม่เจ็บอืมเขามีเหตุผลของเขาแหละเหตุผลของเขาที่เขาทิ้งกูคืออะไรวะเขียนออกมาดิเซ็กไม่ดีเหรอ ไม่มีเวลาเหรอไม่ค่อยง้ออ่ะคนง้อไม่เก่งหรืออย่างคุณโค้ชโยเนาะตามใจเก่งนะจนทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่าแบบมึงไม่คิดเองบ้างเลยเหรอหรือบางบางทีผู้ชายดูเป็นแบบคู่ตามเกินไปผู้หญิงเขาต้องการผู้นำบ้างเราไม่มีความคิดเป็นของตัวเองเลยดังนั้นผู้หญิงก็เลยไม่ชอบเขาเทียบกับคนใหม่หรือคนเก่าของเขาที่ดีอยู่เดิมแล้วเขาชอบมากกว่าแฟนเก่าคุณภูอาจจะเลิกกับคนคนเก่าของเขาแบบยังไม่ทันจะแบบอยากกลับไปแก้ไขอยู่อ่ะเขายังไม่ได้เคลียร์ใจของเขากับคนนั้นยังมีเชื้อเพลิงของเขาอยู่ที่ยังไปต่อกันได้อ่ะพอเทียบแล้วเขารู้สึกว่ากับคนเก่ามันอินกว่าความคิดเห็นมึงกับกูไม่เข้ากันเลยอ่ะมึงกับกูแบบแตกต่างกันซะสิ้นเชิงอ่ะความแตกต่างเยอะจัดอ่ะความแตกต่างเยอะเกินทำให้เราก็ไปต่อกันไม่ได้อย่างเงี้ยมีเหตุผลอีกเยอะแยะเลยที่เขาเป็นเขาอ่ะเขามีเหตุผลที่จะเลือกอ่ะเหมือนเวลาที่เพื่อนเรากับเราอ่ะมีเหตุผลที่จะเรียนคณะคนละคณะมันผิดนะก่อนที่กูเรียนหมอแล้วกูไม่ไปเรียนทนายกับมึงอ่ะทำไมเราไม่โกรธอ่ะเพราะเราไม่ได้ยึดว่าเพื่อนคือของเราไงอธิบายง่ายๆให้เข้าใจแล้วปล่อยวางได้ง่ายขึ้นคือการที่เรากำลังยึดแฟนว่านี่คือของฉันกูอยากเรียนหมอทำไมมึงไม่เรียนหมอกับกูเรามีคำถามแบบนี้กับเพื่อนปะ เราไม่ทำแบบนี้กับเพื่อนถูกไหมมึงจะทิ้งกูเหรอมึงเป็นเพื่อนภาษาอะไรวะต่อให้อยากเจอแค่ไหนหรือต่อให้อยากโทรหามันบ่อยๆแต่ทั้งเวลาทั้งอะไรของเราที่ทำให้เราก็ต้องไปโฟกัสงานตรงหน้าหรือเพื่อนคนใหม่พักนึงระยะเวลาจะช่วยดามใจให้เราหายคิดถึงเพื่อน เราว่าเราวางเรื่องคนนี้ไปแล้ว ใครเคยบ้างเวลาที่เลิกกับแฟนไปแล้วแฟนเก่าคนนู้นน่ะแล้วบางทีว่าจังหวะนึกขึ้นได้ในเรื่องราวที่มันเคยทำกับกูทั้งๆที่เราเองก็ move on เจอคนใหม่ไปแล้วคบกับคนใหม่ไปแล้วหรือว่ามันเองก็คบกับคนใหม่ไปแล้วด้วยเหมือนกันแต่จังหวะนั้นพอเรานึกถึงเรื่องราวเหล่านั้นเรายังเจ็บอยู่คือการที่เราไม่ได้ปล่อยวางอย่างแท้จริงเพราะว่าอะไรเรายังโทษว่าเขาผิดทุกคนมันถูกในโลกของตัวเองหมดและเขามีเหตุผลของเขาในการทิ้งเราดังนั้นเหตุผลของเขาแค่ไม่ใช่เหตุผลของคุณเท่านั้นเองดังนั้นคุณเลยโกรธและเกลียดเขาเพราะเขาทำคุณร้องไห้เพราะเขาทำคุณเสียใจกูแพ้เราเอาใจไปรองรับเรื่องของเขาเขาทิ้งกูแปลว่าเราไม่มีค่าหรือค่าเราลดลงความรู้สึกตอนนั้นเราเลยร้องไห้เมื่อไหร่ที่เราตัวเล็กมนุษย์จะน้ำตาไหลเราไม่รู้ว่าเหตุผลที่เขาเป็นอันนั้นมีอะไรบ้างดังนั้นการที่เราเอาเหตุผลขึ้นมานั่งดูอ่ะเฮ้ยมันก็เป็นไปได้มันก็จริงในฝั่งของเขาอ่ะเออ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 ไอความกล่าวโทษตรงนี้จะหายไปเราจะไม่ทำให้เขาเออเป็นคนผิดการที่เราไม่ได้โกรธเขาแล้วเราเข้าใจในเรื่องราวของเขาการที่เราเอาเรื่องราวของเขามาตั้งและเราไปนั่งอยู่ในเรื่องราวของเขาว่าถ้าเป็นเขาต้องคบกับผู้ชายคนนี้อย่าคิดเข้าข้างตัวเองนะว่ากูดีเลิศเลอประเสริฐศรีนะเอาความที่ผู้หญิงคนนี้ชอบอะไรบางทีเขาอาจจะไม่ได้ชอบในสิ่งที่เรามีก็ได้เหมือนกับเพื่อนอ่ะทำไมมันไปเรียนหมอ อ๋อเพราะพ่อแม่แม่งเป็นหมอทั้งบ้านเลยมันก็ไม่แปลกที่มันจะส่งต่อมาเป็นหมอได้มันมีเหตุผลของมันแล้วมันถูกจริตของมันทำไมกูเรียนการตลาดทำไมกูเรียนนิเทศเพราะนี่คือเหตุผลของตัวเขาดังนั้นถ้าเราเอาเหตุผลมันตั้งเหตุผลของเขานะเราจะลดความโกรธลงถือความผิดของเขาคาใจเราอยู่ตรงนี้มันจะได้ถูกวางลงพอวางปุ๊บมือว่างนี่คือการปล่อยวางที่แท้จริงดังนั้นคือบางคนบอกว่าช่างมันเถอะแต่ไม่เคยทำความเข้าใจมันจะแตกต่างกันการปล่อยวางของเขาจะไม่ได้ปล่อยวางจริงเพราะเมื่อเวลาผ่านไปเมื่อไหร่ที่คุณรีมายมันขึ้นมามันจะปะทุปุ้งขึ้นมาแล้วคุณจะโกรธเขาขึ้นมาอีกดังนั้นการที่คุณโกรธเขาอีกแปลว่าคุณก็ไม่ได้วางจริงเพราะคนคนนั้นยังเป็นแผลของคุณอยู่เลยคุณภูลองไปนั่งทบทวนดูถ้าเรารักตัวเองจริงเราต้องเคารพตัวเองพอที่จะออกมาเพราะอยู่ตรงนี้ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นอยู่ตรงนี้ไม่ได้ทำให้ชีวิตกูดีขึ้นเขาและเราไม่ได้ไปต่อจนถึงจุดหมายได้ดังนั้นเราต้องถอยออกมารักตัวเองและรักเขาเป็นไม่เห็นแก่ตัวการที่เราอ้างว่าเรารักเขาอ่ะเรารักเขาไงนี่ไงหนูรักตัวเองอยู่หนูไม่อยากทำให้ตัวเองเจ็บเลยถ้าหนูไม่มีเขาหนูจะเจ็บนั่นคือเรากำลังเห็นแก่ตัวอยู่เรากำลังโกยทุกอย่างว่าเป็นของกูโกยทุกอย่างว่านี่คือแฟนกูนี่คือความรู้สึกกูรู้ว่าคนอื่นเจ็บปวดเหมือนกัน เพราะตัวเองก็เจ็บปวดเหมือนกันความเจ็บปวดนั้นกูเข้าใจได้ว่ามันเจ็บยังไงกูเข้าใจได้ว่าเขาไม่อยากบอกเพราะอะไรการอยู่กับกูนั้นมันเจ็บปวดเหมือนกันเนาะบางคนอ่ะอยู่กับผู้หญิงที่แบบกดขี่ตลอดเวลาเลยพูดจาถากถางตัวเขาอย่างเงี้ยบางทีเขาก็รู้สึกแบบไม่มีศักดิ์ศรีในตัวเองพูดอยู่แบบนี้ต่อไปมันมันไม่ไหวอ่ะมันจี้จี้แผลของเขาจี้ปมของเขาที่เขารู้สึกแพ้ตลอดเวลาเลยเขาก็ไม่ไหวเหมือนกันนึกออกปะดังนั้นถ้าเราเจ็บเป็นคนอื่นก็เจ็บเป็นเหมือนกันดังนั้นถ้าเรารักตัวเองเราจะแคร์ความรู้สึกของคนอื่นเหมือนที่แคร์ความรู้สึกตัวเองนั่นแหละ